เดิน 75 กิโลเมตรใน 6 วัน เริ่มเดิมที่ 2,700 เมตร ดันขึ้นไป 3,600 ตั้งแต่วันแรก เดินบน Thermal Force หลายช่วงลื่นๆ เดินบนหินก้อนโตแบบต้องใช้สมาธิพลาดไม่ได้เป็นกิโลกิโลน้ำแต่ไม่เคยอาบได้เพราะน้ำเย็นเฉียบ
พักใกล้
7 วันนะคะ จนบางคนเปลี่ยนเป็นแบบนี้
ตอนนี้เราสองคน กระดิกตีนนอน กินขนมแล้วก็ชมวิว
ลงจากเครื่องบินก็มากางเต็นท์นอนเลยค่ะ รอเดินขึ้นเขาในวันรุ่งขึ้น
นี่คือมื้อเช้าของเรา การเดินช่วงแรก
เริ่มขึ้นตั้งแต่ช่วงแรกเลย ตรงนี้อากาศบางแล้วนะคะ
ม้า
เพื่อนๆที่ใช้บัฟกันแดด
บรรทุกสัมภาระจำนวนมาก
โผล่จมูกนะคะ ไม่งั้นจะหายใจไม่ทัน หัวใจ วันนี้เราเดินไปเท่าไหร่ไม่รู้แต่รู้ว่าหายใจไม่ทัน
หายใจไม่ทันเหรอ
ตรงนี้สวยมากเลย เรากางเต็นท์เมื่อคืนข้างล่าง ยังเอาบัฟปิดจมูกอยู่ ตอนนี้เริ่มก้าวไม่ออกแล้วค่ะเหนื่อย จนต้องขึ้นม้า
เอาไปปองกล้องหน่อย
บาดัน เรียกน้องนะครับน้องบาดัน
บายเจน
Go Go.
หนุ่มซาวมานเจ้าของม้าเขามีม้า2ตัวนะคะ ให้สลับกันขี่กับคนอื่น นุ่ม
Alive with the sound of music.
The song I have sung for a thousand years.
นู่นเลย สุดลูกหูลูกตา ทางเดินยากเหมือนกันนะเพราะเป็นหิน
ถึงแม้จะเช่าม้าแต่ก็ต้องเดินเป็นช่วงๆนะคะ อย่างทางหินก้อนโตๆแบบนี้ม้าเดินไม่ได้ค่ะ
เราอยู่ที่ลำธาร
พกที่กรองน้ำดื่มแบบบีบไปด้วยนะคะ เพราะว่ามีน้ำให้เติมตลอดทางค่ะ
ตอนนี้ เรา น่าจะเดินมาได้ครึ่งทางแล้วประมาณ6 กิโล
จากนั่งม้ายังเหนื่อย กระติกน้ำหาย
แป๊บขึ้นมาไปแล้ว ฝูงแกะ อยากกินแกะ เห็นแคมป์อยู่ลิบๆแล้วทางเดินมันก็สวยนะ แต่มันเหนื่อย แล้วถือถุงอะไรนะ
ไม่รู้เขาทำอะไรหล่นไว้อะเป็นรองเท้าแตะ
แล้วก็มาเดินกันอันแล้ว
คนนั่งม้าระวังของตกหายนะ
แฮปปี้จริง
เพราะว่าเก็บได้ตลอดทางของคนอื่น เพราะบางทีม้ามันขยโยกค่ะ ตอนบ่ายๆพอไปถึงแคมป์ก็จะเตรียมชานมร้อนไว้ให้
อันนี้คือ โรงอาหารรวมของเรา
แล้วก็มีของว่างเล็กน้อยค่ะ
เราจะนั่งกิน ตอนเช้าเมื่อกี้เรา ทำท่าโยคะกันสนุกสนุก เพื่อให้เส้นสายมันยืด เริ่มออกเดินวันที่2แล้ว วัน น้ำเนี่ยเย็นเจี๊ยบเลย เพราะว่าเป็นน้ำที่เกิดจาก หิมะที่มันละลายลงมา
หินก้อนโตแบบนี้มันเดินยากนะคะ เพราะต้องเดินใช้สมอง พลาดไปทีเนี่ยไม่จืดเลยค่ะ มันก็เลยเหนื่อยเป็นพิเศษ แล้วทางเดินหินแบบนี้
หน้าเราที่ต้องเดินข้ามไป
มีบ่อย มากๆและยาวเป็นกิโลกิโลค่ะ
ใช่จริงๆด้วย ใช่ แต่นั่นคือพาสค่ะ ปกติตามก้นคราวนี้ตามทั้งก้นแป๊วทั้งม้าแป๊วเลย
ขี่ม้าได้นิดหน่อยก็ต้องสลับเป็นเดินแล้วค่ะ เพราะว่าทางเดินเป็นหินอย่างที่บอก เพราะฉะนั้นคนที่เดินไม่ได้ก็มาไม่ได้นะคะ ต้องมี skill การเดินระดับหนึ่งค่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะ
ม้าจะช่วยทุ่นแรงตอนเวลาเราเดินขึ้นเขา
เดินข้ามพาสแล้ว พาสนี้สูง 4,200 ตอนนี้ เราขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว ดูสิ สูงเดเลย ขึ้นมาอยู่ ยอดอันหนึ่งแล้ว ยังไม่พาสอยู่ตรงนู้น เดินมาได้ 1.73 กิโล 3,700 เดินมาได้ชั่วโมง เหนื่อยโคตร ขนาดม้า มันยังไม่อยากเดินเลยอ่ะ
เกือบถึงพาสแล้ว
ใช่ ตอนนี้เราอยู่ที่ความสูง 3,877 เมตร เดินมาได้ 2.4 กิโลแล้ว ตรงนี้คือพาเสื้อจะข้าม เขาสองลูกเนี่ยเราเห็น ตั้งแต่ไกลมาตั้งนานแล้ว มันเริ่มใหญ่ขึ้นทุกทีทุกที เดินผ่านชั้นน้ำแข็ง ผ่านชั้นยองยองไปเห็นอ่ะเดินไกลๆไหม
เห็นไหมคะ ก็เลยไปรอตรงนู้นไง
พลังหอยทากแล้ว อันเดินมาจาก นู่น เป็นสายๆแล้วเดินผ่าน หิมะแข็ง นี่คืออาหารกลางวันของเรา
เดินบนน้ำแข็งอย่างนี้มีเป็นระยะระยะนะคะ ต้องเดินด้วยความระมัดระวังเพราะว่าลื่นมากค่ะ
เราเดินมาได้ 7 กิโล ลงมาเหลือ 3,749 เมตร เท่ากับเราเดินจาก 3,600 ขึ้นไป 4,100 กว่าๆ แล้วก็ลงมา 3,700 อยู่ริมทะเลสาบแล้ว เต็นท์คือวิมานของเราเรายืนหน้าเลย ม้าก็กินหญ้า ส่วนคนนะกินมาม่า ต้มกาแฟกิน หลังจากกินมาม่าอิ่มแล้ว หลังเขาก่อนเขาออกไปเดินเล่น เราอยู่ที่ทะเลสาบ หนาว ใครอาบน้ำตายแน่นอน เช้าตรู่วันที่3
เมื่อคืนเชดูตายค่ะ วันนี้เราตื่นตั้งแต่ตี 4เพราะต้องเริ่มออกเดินทางตั้งแต่6โมงเช้า เพื่อจะพบว่า เชดูตายและเราจะต้องเดิน 16 กิโล
มันเป็นชานมหรือว่า
เมื่อคืนนี้ม้าตายค่ะ สงสารจัง วันนี้ป้าไม่มีม้า เราต้องเดินเอง 16 กิโลค่ะ
เราเริ่มเดินวันที่3วันนี้จะเป็นวันที่เดินโหดสุด คือ 16 กิโล
ไกด์บอกเราว่า ม้าตายเป็นเรื่องธรรมดา เกิดขึ้นเสมอๆ เหมือนกับเป็น Circle of Life ซึ่งเราไม่ควรจะเศร้าโศกมากเกินไป
ตอนนี้อันมีม้าขี่แล้ว
แต่คนนี้ที่เขาเป็นเจ้าของม้า เราเห็นเขาจูงม้าไปจูบม้าไป เขาร้องไห้ค่ะ
5 minutes walks.
เมื่อม้าตายเขาจะทิ้งศพไว้ตรงนั้นเลยค่ะ มิน่าพอตอนเดินผ่านมาเห็นโครงกระดูกเป็นระยะระยะ
ป้าป้าอันขี่ม้าตัวสีเทาที่ป้าป้าชอบมา
ตอนนี้เราอยู่ที่กอสซาพาสความสูง 4,200 เมตร
ตอนนี้ 200
ขาเหยียดขาเหยียดขาเหยียดโอเค
ตรงนี้สวยอ่ะ เราอยู่ที่แคมป์ของเราแล้ว
บกเอฟเลย
วันนี้เราทำบัวลอยค่ะ
มันคืออะไรครับ
เป็นหอมครับ
แป้ง
กับไข่แล้วก็ชุบแป้ง
คืนนี้ดาวสวย เห็นทางช้างเผือกเลย เชดูจะอยู่บนนั้นไหมนะ พรุ่งนี้จะเป็นวันที่เดินเบาที่สุดของเราค่ะ
<coughs> เดินแบบมด วันที่4สาวๆก็แต่งหน้าสวยๆ ข้างหน้านี่เป็นธารน้ำแข็ง ตอนที่เรากำลังเดินข้ามธารน้ำแข็ง เราต้องเดินเรียงแถวกัน เพื่อข้าม นี่คือที่ที่เราปีนขึ้นมา ไปรออ่านข้างหน้านะ ตอนนี้ ขึ้นมาเกือบถึงยอดละ มั้ง กระดุบกระดุบขึ้นมา เหนื่อยพอสมควร เราเดินมาได้ทั้งหมด 2.87 กิโล ความสูง 3,500 เมตร อันนี้ เปลี่ยนมานั่งม้า ดอกไม้สีเหลืองเต็มทุ่งเลย นี่คือร้านขายของชำ ไปยิ้มหวาน
ต้องกางร่มได้ไหม
คุณผู้หญิงสมควรเอาร่มไปอย่างยิ่งนะคะ เพราะว่าเราใช้บัฟปิดจมูกไม่ได้ แล้วก็เดินกางร่มค่ะ กันจมูกไหม้นะคะ แดดแรงมาก สว่างตั้งแต่ตี 5กว่าพระอาทิตย์จะตกดิน2ทุ่มค่ะ และร่มนี้จะเป็นห้องน้ำชั่วคราวของเราได้ในทุ่งโล่งแบบนี้ค่ะ
อยู่ที่ความสูง 3,628 เมตร เดินมาได้ 4.82 กิโล 3 ชั่วโมง
ใครจะมาต้องมีทักษะในการกินอาหารอินเดีย 7 วัน 7 คืนนะคะ ถ้าไม่ไหวต้องเตรียมมาค่ะ เขาจำกัดน้ำหนักแต่ละคนที่ 12 กิโลค่ะ
อย่ากัดนะ แป๊บๆนั่งม้าไปข้างหน้าละ เดี๋ยวแป๊บเขาก็ไปนั่งรอเรา เสียดาย ถ้ารู้งี้นะ มีม้า2ตัวนะ มาด้วยกัน2คนนะ เดินจูงม้าคุยกันไปได้เพลิน
นั่งรออันอยู่ริมทะเลสาบ โอ้ มีพรมดอกไม้สีเหลืองแล้วก็สวนหิน สวยมากเลย ดอกไม้เล็กๆเนี่ย
นี่เราสองคนกำลัง เดินมุ่งหน้าไปหาเต็นท์ เดินเลียบทะเลสาบ คือคณะของเรายังสดใสอยู่เพราะยังเพิ่งเริ่มเดิน
วันนี้เราจะข้ามพาสอีกอันหนึ่ง ซึ่งไม่มีระบุไว้ในแผนการเดินทาง สูง 4,200 เมตร วันนี้เป็นวันแรกที่จะต้องเดินตลอดวัน เพราะว่า
นี่คือที่ที่เรา
ไม่มีม้าค่ะ
เดินขึ้นมาจากข้างล่าง
คือมีคนป่วยในคณะที่ต้องการใช้ม้ามากกว่า
นี่คือ สันเขาสเต็ปแรก ได้กิโลเดียวเองแต่ตายแล้วอ่ะเวรกรรมเฮ้ยนี่มันเหนื่อยชิบหายเลยวะตอนนี้ หันได้ม้าแล้ว โอ้โห
ม้าพวกนี้เป็นม้าแท็กซี่นะคะ
หลังจากเดินมากิโลนึง
จะมารอตรงบริเวณที่ขึ้นชันๆขึ้นพาสแบบนี้ค่ะ
เกือบตาย วันนี้อันเหนื่อย หายใจไม่ค่อยดี เดินขึ้นมาได้ประมาณ กิโลกว่า ไตสุดๆเลย แล้วก็เลยต้องใช้ม้า ค่าม้าแค่800 รูปีเนี่ยคือทะเลสาบ2แห่ง ตอนนี้แม่ว่าเก่งแล้วก็เดินขึ้นมา ส่วนอันไม่ไหวอันต้อง โดยสารม้าขึ้นมา
ตากและหิว
อันกินด้วย ครับแล้วมีเสบียงกล้วยตากซ่อนไว้เหรอ ว้าว
ตอนนี้เราลงมาถึงทะเลสาบแล้วนะคะ เป็นเล็กๆสีแดงนั่นคือส้วมค่ะ ส้วมหลุม และนี่คือ อดีตส้วมหลุมค่ะ มองลงไปในรูสิ ไม่เห็นมีอะไรเหลือเลย แปลกดีเนอะ ย่อยสลายเร็วจัง โห น่าอร่อยจัง ฟันหน้ามันเก่งเนอะ มันกัดฉกฉกฉก เจ้าหน้าที่ทัวร์ เหนื่อยนักก็คลอกฟรี ข้ามน้ำไปฝั่งโน้นกันค่ะ เต็นท์เราอยู่ฝั่งโน้น ตอนนี้อันเดี้ยงของจริง ต้องแบบว่าสูดออกซิเจน อันนี้เป็นวันที่ 5 ของการเดินแล้วนะ ใครที่ไม่มีอาการในวันแรก อย่าเพิ่งชะล่าใจไป อาจจะเป็นแบบอันนี้ก็ได้ พัวอัน
เยี่ยมเลยกู
ฉลองวันสุดท้าย เรามีอาหารพิเศษ ปานิปุริ
นี่คือบรรยากาศ
และดินเนอร์มื้อพิเศษกินกลางแจ้งค่ะ ตอนนี้ ทุ่มครึ่ง นะคะ สว่างโร่เลย
ตอนนี้แป๊วก็จะกินกุหลาบจามุน เป็นของหวาน งับ เป็นไงคะ
มันทั้งหยอดเลย
คืนวันสุดท้าย เหล่าเจ้าหน้าที่ทัวร์สนุกกันเป็นพิเศษเลยค่ะ แถมยังอนุญาตให้เราเริ่มออกเดินทางในวันพรุ่งนี้ 10 โมงแน่ ปกติให้ตื่นตีสี่ตีห้า
เรากำลังนั่งรอ
วันนี้จะเป็นการเดินแบบระยะไกลที่สุดของเราก็คือ 14 กิโลเมตร ตอนแรกกะว่าทางคงลงตลอด แต่จริงๆแล้วตอนมาเดินมันขึ้นขึ้นลงลงอย่างนั้นล่ะค่ะ
ความสูงตอนนี้ 3,316 เมตร เดินมา ได้ 4 กิโล
เส้นทางเดินยากเป็นทรายลื่นๆ แล้วก็มีหินเป็นก้อนๆ คือถ้าเหยียบบนหินก้อนและหินพลิกขาก็พลิกค่ะ ถ้าเหยียบบนหินเล็กๆก็ลื่นค่ะ
ช่วงนี้ เริ่มลง แรกลงชัน สุดท้าย ก็ไปช่วยเรามาเดินด้วยกัน เลือกอยู่ที่ 2,400 ความสูงระดับดอยอินทนนท์แล้ว ค่อยเลิงล่าหน่อย โอ้โห ถ้าอยู่ความสูงระดับ 3,000 กว่าขึ้นไปนี่ เลี่ยงเลย ทริป เส้นทาง Kashmir อันสุดทฤโหด 6 วัน เดินประมาณ 75 กิโล
ทางมันโหด คิดถึงกระไดดูดวิญญาณที่มอดีเลย
ยากจริงๆ
กระไดดูดวิญญาณดีกว่าเยอะ
ใช่ ทางโหดมาก ความสูงก็เยอะ แล้วเราอยู่บนความสูงเกินกว่า 3,000 เมตร ติดติดกัน 3-4 วัน ตายเลยอ่ะ เดี้ยงเลย
จริงๆมัน5 วัน
5 วันใช่ไหมคะ
วันนี้ก็ยังสูงกว่า 3,000 เมตรอยู่
ใช่ แต่เราก็รอดมาได้นะ 2 คน
บางคนเป็นนิโกเลยอ่ะ
ใช่ แดดก็แรง นอกจากแดดแรงแล้วไม่พอ วัน ที่อยู่เกิน 3,700 วันสุดท้าย หันเดิน 10 เมตรหันก็ตายแล้วอ่ะ ชูด ชูด